อันนี้ช่วงปั่นแล้วใช่ไหม
ใช่ ปั่นปั่นแล้วเปิด มันปั่นปั่นแล้วอ่ะ
ผมยังไม่ไปไหนเลยมันขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
สายขาดไหม สายไม่ขาด
ขาดเหรอ
ไม่ขาด นี่ไม่ใช่ นี่มีรอยกัดอยู่แต่ไม่ขาด ครับเพื่อนๆครับก่อนถอดฝาด้านบนนะครับคือด้านหน้าบอร์ดนะครับถอดน็อต2ตัวนะครับ มันอยู่ข้างๆตัวนี้ครับแกะออกครับแล้วก็งัดฝาด้านบนออกก่อนมี2ชั้นนะครับ พอเรางัดด้านบนจะเห็นด้านในจะมีน็อตอีก อยู่1 2 3 4ประมาณ4ตัวนะครับ นี่รอยก็ถอดออกมั่งแล้วนะครับ เหมือนรอยซ่อมแล้วเนาะ ตรงนี้งัดข้างๆนะครับจะมีกิ๊บล็อกตรงกลางนะครับตรงกลาง พอถอดน็อตเสร็จนะครับจะมีกิ๊บล็อกตรงกลางนะครับแล้วก็งัดขึ้นเลย นี่ครับ <coughs> ครับกิ๊บล็อกมันจะอยู่ตรงกลางนี้ครับอันนี้เราก็ดูว่าสายไฟหลุดหรือไฟหลวมสายไฟขาดหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ดูแล้วไม่มีนะครับสายไฟดีทุกเส้นนะครับเดี๋ยวสาเหตุเป็นจากตัวไหนแต่ผมบอกนะครับแป๊บนึงตัวนี้เลยครับนี่ตัวนี้ครับที่เสียเดี๋ยวเรามาลื้อดูกันครับ มันไม่มีอะไรนะครับตัวนี้หาอะไรยากเราก็จะทำการซ่อมนะครับแล้วก็ ลื้อดูด้านในกันนะครับมาลุยกันเลยเสร็จแล้วเพื่อนๆครับนี่ก็ถอดออกมาเรียบร้อยครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้า จุดสัมผัสไม่ถึงมันก็ขึ้น e23 ได้เหมือนกันครับ ทีนี้ เราจะลองซ่อมดูครับเพราะว่าไปซื้ออะไรน่าจะยาก
ได้อยู่
ก็จะถอดออก ก็จะมีน็อตนี่ครับที่เห็นอยู่เนาะ
ในคณิตน่ะ
ฝั่งนี้น่าจะเป็นสลักเฉยๆนะครับ
วู้
น็อตก็จะมี2ตัว
เอาทำไมออก
เอาน็อตออกเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูครับเนี่ย ค่อยๆเปิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
เฮ้ย
เผื่อ มีอะไรแตกหักมันจะได้แก้ไขได้นะครับ
ขับรถลงมา แค่นี้ต้องรออีกประมาณ1 ชาม
ผมไม่ใช่เลย
วิชาลูกเสือ ให้นักเรียนศึกษาเรียนรู้จากคลิปวิดีโอเรื่องประวัติลูกเสือโลกอ๋อเฟรม
พยายามอย่าเปิดออกทีเดียวนะครับต้องดูก่อนว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ
อันนี้วิชาลูกเสือหมดแล้วให้ดูวิดีโอเฉยๆ
แบบนี้นะครับ จะดูตำแหน่งนี้ด้วยครับว่ามันอยู่ไง ตำแหน่งนี้อยู่แบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ เผื่อมันหลุดไปแล้วเราจะใส่คืนไม่ได้ครับ
มีครั้งหนึ่งไปเข้าค่าย
ตัวนี้เป็นคล้ายๆมอเตอร์นะครับ
ไป เรียนคาบลูกเสือ คาบนั้นตอนนั้นเป็นการภูมิใจที่สุดเลย
จุดสัมผัสมีอยู่ตรงนี้นะครับนี่แต่
เคยท่องบทบทหนึ่ง
ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้มันเสียหรือเปล่านะครับ
มีซุ่มอีหลาอยู่หนึ่งกลุ่มนี่ที่จำได้คนอื่นจำบ่ได้ครูก็เลยให้อีหลายืนทั้งแกก็เลยหลาก็
เปิดดูตรงนี้ก็ไม่ เป็นสปริงเฉยๆนะครับ ตัวนี้เป็นสปริง
ลองให้เพื่อนฟังแล้วก็ครูก็ให้เพื่อนอีกหลายคนนะทองสาม
โอเคครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่จุดสัมผัสตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น <coughs> คอนแทค ที่ว่าเวลา มันสั่งปั่นนะครับ ตัวนี้จะติดกันนะครับอย่างเงี้ย ทีนี้อาจจะสั่งปั่นแล้วมันติดกันแล้ว แต่ว่า
ตัวปัดของ
อันนี้ตรงนี้อาจจะสกปรกนะครับ
ที่งบนะเนี่ยนี่
ซึ่ง ไม่สามารถทำให้ไฟเดินผ่านได้นะครับนี้เราก็จะฉีดโซแลกเข้าไปก่อนอันดับแรก
อร่อยดี
นี่ครับ ปล่อยให้โซแลกมันกัดสักพักหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปลายมีดนะครับ หรือว่าใช้ กระดาษทรายนะครับ ขัดออกก็ได้นะครับ ครับผมก็กระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดก็ได้ครับนี่สอดเข้าไปในร่องนะครับ
พ่อของพ่อ
นี่วิธีของผมนะครับ แล้วก็กดลงไปแล้วก็ดึงครับ มันจะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับนะ จริงๆมันไม่ได้ติดอะไรแน่นหรอกครับ แค่ สิ่งสกปรกครับมันไปติดอยู่ ก็ให้แน่ใจก่อนเลยว่ามันสะอาดจริงนะครับ แค่นี้เองครับผม เพราะว่าเราฉีดโซแลกไปแล้วมัน ความสะอาดมันก็เพิ่มได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะขีดเยอะนะครับ เดี๋ยวมันยังเยิ้มไปโดนตัวอื่น ทีนี้สำหรับขึ้น e23 นะครับ โอเค ทีนี้ดูแล้วมันขาวครับ เมื่อกี้มันดำนะครับ ทีนี้หน้าสัมผัสมันขาวแล้วครับผมนี่ครับ
ละนะ
นี่ครับ
จะตีละนะ
เพื่อนจะดูว่ามันออกสีขาวๆแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็ใส่ไปเหมือนเดิม คือมันไม่มี อะไรยุ่งยากตรงนี้เนาะ
น่ารักกว่าใครกว่าใคร
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
เคยได้
ข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้ว มีจุดสัมผัสตัวเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ไปเหมือนเดิม เวลาเราเอาออกนะครับ มันจะมีนี่ครับไขควงปากแบนนะครับ กดลงนี่เป็นเงี่ยงล็อกอยู่ครับ นิดเดียวครับสองข้างนะครับ กดพร้อมๆกันแล้วก็ดึงออก เสร็จแล้วตัวนี้มันจะเป็นแค่สปริงนะครับ มันไม่มีอะไรครับตรงนี้ นี้ก็ใส่น็อต เดี๋ยวเราจะ ไปลองกันที่เครื่องเลยนะครับ ครับผมก็ เดี๋ยวลองไปใส่กันครับ ถ้าหายก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็คอยดูกันนะครับว่ามันจะได้ผล หรือเปล่านะครับ เรามาทดลองซักเลยครับผม มันจะขึ้น e23 หรือเปล่านะครับ นี่ผมใส่เสื้อผ้าไปแล้วนะครับเนี่ย ตัวสัมผัสเนาะที่ผมทำเมื่ออันล่าสุดนะครับ ตัวสัมผัส เป็นสวิตช์ กดแบบนี้นะครับ มันไม่สัมผัสกันครับ มันสกปรกแล้วก็ใช้กระดาษทรายเช็ดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ นี้เราก็ยังไม่ประกอบอะไรครับ ก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ท่อน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราก็มากด on เปิด ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย แล้วเราก็กด start เลยครับผม ทีนี้เครื่องมันก็จะทำการ ปิดวาล์วน้ำได้ครับ น้ำไหลเข้าแล้วครับผม เสียงน้ำไหลเข้าแล้วครับ
ก็ดูไม่ต่างกันมาก
ก็ หลังจากที่ผมซ่อมเสร็จนะครับ สวิตช์ตรงนี้เสียนะครับ เป็นตัวสี่เหลี่ยมขาวๆตรงนี้ นะครับสำหรับเพื่อนที่มียี่ห้อนี้นะครับ ของโตชิบ้านะครับ รุ่น หน้าตาประมาณนี้เนาะอาการขึ้น E 23นะครับ e23 ครับก็ทำการ test ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลอง test ดู ถ้ามันขึ้น e95 นะครับ ก็ลอง test pressure นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้ครับแถวๆนี้แหละครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ฝาถังด้วยนะครับ เวลามันขึ้นฟองอะไรเราต้องดู โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆที่กดติดตามช่างตัดผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านที่นำไปฝึกซ้อมหรือนำไปเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรดี เปลี่ยนอะไรเครื่องซักผ้าก็จะนำมาให้เพื่อนได้ดูกันอีกสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ